ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ กับดวงชะตาในเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นะเดือนที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวเจ้าตัวของคุณเองคือดาวอาทิตย์จะขยับย้ายช่วงกลางๆเดือนมีนาคมย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะไปอยู่ร่วมกับราหูไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ นะครับส่วนดาวพฤหัสและดาวมฤตยูยังทำหน้าที่ของมันอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงาน หนึ่งถึงห้า นะครับเปิดมาในช่วงเดือนมีนาคม หนึ่งถึงห้า นี้ไม่ happy เลย มีเรื่องทำให้หงุดหงิดไม่สบายใจกังวลใจมีปากมีเสียงขัดแย้งอะไรกับใครเดินหนีได้เดินหนีห่างได้ห่างเลยนะครับอย่าไปต่อแยด้วยเพราะว่ามันส่งผลไม่ดีกับชะตาของคุณ หกถึงสิบ นะครับช่วงนั้นสบายๆชิลๆมีโอกาสได้เดินทงเดินทางเพราะงานหรือได้เปิดตัวเองไปเจอเจอกับสิ่งใหม่ๆสิบเอ็ดจนถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้าเนี่ยการงานในภาพรวมจะมีความขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดียิ่งขึ้นและคุณนะครับตั้งหวังอะไรไว้มักจะทำได้สำเร็จพอมาถึงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนั้นจะจุกจิกเรื่องส่วนตัวเรื่องความรักสักนิดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด เป็นช่วงที่ไม่ดีเลยในช่วงปลายเดือนของชาวลัคนาราศีสิงห์ให้ระวังสุขภาพร่างกายจะคบกับใครขอให้ดูให้ดีดูให้รอบคอบว่าคนคนนั้นคุยได้ไหมคบได้ไหมสถานะเป็นอย่างไรเพราะเดี๋ยวมันทำให้คุณยุ่งยากใจภายหลังนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้จริงๆนะครับ ในเรื่องของการเงินนะต้องบอกว่าดาวการเงินเดินไม่ค่อยโอเคนัก รายจ่ายเยอะชาวสิงห์เนี่ยนะครับเสียหน้าไม่ได้นะครับอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันได้ความปิติความอิ่มเอมแม้ต้องใช้จ่ายเรื่องเงินเรื่องทองคุณก็โอเค ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดวงชะตาในเดือนมีนาคม นะใช้จ่ายเยอะนะครับเกี่ยวเรื่องการเข้าสังคมต่างๆนี่ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ดูกันให้ดีแต่ก็ขอโทษทีนะมีเงินเข้ามาตลอดเช่นกันฉะนั้นในเดือนมีนาคมรายรับรายจ่ายถือว่าคุณจะบริหารในเรื่องของการเงินได้ดีจ่ายเยอะกว่าช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาแต่รายรับก็จะดีด้วยนะครับ ในเรื่องของความรักเมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วสำหรับคนที่ นะครับยังโสดอยู่ไปชอบรักใครชอบใครเดือนเอ่อช่วงเดือนมีนาคมดูให้ดีนะ นะครับว่าสถานะเขาเป็นอย่างไรเผลอเข้าไปซ้อนโดยไม่รู้ตัวส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าคู่ครองคนรักมีโอกาสที่จะนำโชคดีในเรื่องของการเงินมาให้นั่นเองแต่คู่คุณกับคุณอาจจะไม่ค่อยอยู่ด้วยกันนักเช่นอีกคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดทำให้เจอกันไม่บ่อยนักนั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามดูดวงดี Bright ที วี Bright Today นะครับเสมอมาแล้วก็ทุกโซเชียลของซินแสหมิงด้วย นะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจสมความปรารถนาทุกประการซินแสหมิงไปก่อนนะสวัสดีครับ